ก็ถ้าจะพูดถึงสาย love love exotic pet แล้วก็ก็ไม่ควรพลาดสัตว์ฟันแท้นะคะที่มีชื่อว่าชินชิล่าหรือว่าเจ้าหนูชินชิล่านั่นเองค่ะ
โอ้โหอ้วนกลมตัวบล็อกเลย
ซึ่งเราน่ะจับมาเพาะพันธุ์มันแล้วแหละดูดิน้องสลัดขนเนี่ยนะถ้าน้องแบบว่าอยากจะอาบน้ำนะคะน้องจะไปคลุกตัวกับทรายค่ะพอคลุกตัวกับทรายเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็จะสลัดขนให้เรามาเก็บไว้เนาะแล้วขนของน้องชินชิล่านี่นะคะเขาว่ากันว่าสมญานามว่าเป็นสัตว์ฟันแท้ที่ขนนุ่มที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยขนนุ่มมากเลยค่ะแล้วน้องเนี่ยก็ชอบกินกระบองเพชรมากๆเลยนะคะแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยน้องจะกินพวกผักผลไม้แล้วก็เมล็ดพืชนะเนาะนี่ไงถ้าเกิดแบบในเกมนะคะเราก็จะให้กระบองเพชรน้องกินเนาะน้องก็จะออกลูกค่ะก็จะออกมาเป็นเบบีนะคะหรือว่าเจ้าลูกหนูชินชิล่าตัวเล็กๆมาให้เราเลี้ยงต่อนะคะ
อุ้ยตัวไหนเดียวน่ารักเชียว
เอ้ยไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะน่าฟัดด้วย
ตาดำปิ๊ดปีเลยไม่น่ากอดจุง
ตัวจริงเนี่ยน้องขนนุ่มๆนะแล้วน้องก็ฉลาดมากด้วยเขาว่าหนูชินชิล่านะคะมีอายุยืนยาวอยู่ถึงสิบห้าปีแล้วค่ะถ้าคิดจะเลี้ยงน้องแล้วก็ต้องเลี้ยงถึงสิบห้าปีเลยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยสามารถใช้ถังเหล็กเปล่านะคะตักน้องได้ค่ะตักได้เฉพาะตัวที่เป็นตัวลูกเท่านั้นนะคะตัวใหญ่เนี่ยตักไม่ได้นะแล้วก็ถ้าเราต้องการจะสตาร์ฟน้องไว้นะคะก็คือต้องการให้ลูกชินชิล่าเนี่ยไม่โตนะคะคือถ้าเรารอประมาณสิบนาทีเนี่ยลูกของชินชิล่าเนี่ยก็จะโตเต็มวัยนะคะถ้าเราไม่ต้องการให้มันโตแล้วก็เราจะต้องมีไอเทมอย่างเช่นมันฝรั่งเน่าค่ะให้มันฝรั่งเน่ากับเจ้าลูกหนูชินชิล่ากินนะคะมันก็จะสตาร์ฟตัวไว้ค่ะเป็นเด็กตลอดกาลไม่มีวันโตนะคะ
อยากได้ตัวจริงอ่ะ เอาเฮ้ยดีจุงระบบนี้
นี่ไงให้กินมันฝรั่งเน่า <laughs> กินแล้วน้องก็จะไม่โตนะคะจะตัวแค่นี้ตลอดไปเลยเนาะ
โอ้โหนี่ความฝันของพี่เคนเลยนะที่พวกสัตว์จะตัวเล็กจิ๋วอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยแต่ของจริงมันเป็นไปไม่ได้นะ
<laughs> ของจริงน้องต้องโตนะซึ่งเจ้าสัตว์ฟันแท้หนูชินชิล่าเนี่ยมันชอบความหนาวเย็นนะคะแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะเกิดในโซนทะเลทรายอะนะแต่ว่าในชีวิตจริงนะคะน้องจะเกิดในแบบว่าพวกเทือกเขาหนาวเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงน้องเนี่ยต้องเลี้ยงในห้องแอร์เนาะ
เฮ้ยอ้อมไม่รู้อะไรแล้วห้องนี้ของเราติดแอร์
แอร์อะไรแอร์กี่เหรอ
แอร์กี่
แอร์ธรรมชาติ <laughs> แล้วก็ขนของน้องเนี่ยเอามา craft เป็นเส้นใยได้นะคะก็ใช้ขนของน้องเนี่ยสองชิ้นด้วยกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเอาขนของน้องนะคะเอาเข้ามา craft สองชิ้นเนี่ยแบบนี้นะคะใส่สองชิ้นเข้าไปแบบเนี้ยเราจะได้คล้ายๆกับขนแกะนะคะแต่จริงๆเป็นขนของชินชิล่าที่เป็นบล็อกมาเนาะก็จะเอาขนของหนูชินชิล่าเนี่ยที่เป็นบล็อกนะคะสองบล็อกเข้าไป craft เนี่ยเราจะได้เป็นพรมมานะคะแต่ว่าจะเป็นพรมของขนหนูชินชิล่ามาเนาะนี่เราก็จะทำเยอะๆเลยเพราะว่าขนน้องนุ่มๆก็มาตกแต่งเป็นสิ่งปลูกสร้างได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพรมมาเนาะเฮ้ยดูดินุ่มเท้ามากเลยอะ
โอ้โหอุ้ยละมุนจุง
แต่ว่าน้องเนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ยน้องโดนน้ำไม่ได้นะคะน้องจะต้องใช้ทรายนะคะในการอาบน้ำเนาะซึ่งน้องเนี่ยชอบเอาตัวไปคลุกกับทรายนะคะถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยต้องใช้ทรายแนวภูเขาไฟนะคะแต่ว่าในเกมเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ในโซนทะเลทรายใช่ไหม น้องก็จะเอาตัวไปคลุกกับทรายธรรมดานะคะ ถ้าน้องคลุกแล้วอ่ะมันจะได้ยินเสียงแบบน้องสะบัดตัวนะ น้องก็จะสลัดขนมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยโดนน้ำไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปจับเจ้าหนูชินชิล่าเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะ
ฮะยังไม่พออีกเหรอ
เอ้ย ถ้าเราทำฟาร์มอัตโนมัติน่ะ เวลาน้องสลัดขนแล้วมีที่เก็บแบบรถรางอัตโนมัติเนี่ย เราก็จะได้ขนของน้องเนี่ยมา craft แล้วก็เอามาใช้งานได้นะ และแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึง biome ทะเลทรายกันแล้วค่ะ
อุ้ยนั่นไงอ้ามดูสิชินชิล่าเต็มเลยเฮ้ยอะไรเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่เข้าพวก
เฮ้ยหน้าตาน่ากลัวจังเลยสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนเหรอเนี่ย
เอ้ย ดูดิ ชินชิล่าน้อย เอ้ย มันเหมือนหนูผสมกระต่ายเลยเนาะ ซึ่งน้องนะคะแบบจะขี้ตกใจง่าย ถ้าเราตีน้องเนี่ยน้องก็จะวิ่งหนีเนาะ นี่ถ้าเกิดแบบน้องกินเมล็ดนะคะ น้องก็จะตายนะคะ
เอาเฮ้ย
อันนี้เป็นข้อห้ามนะคะ น้องแบบกินเมล็ดไม่ได้เนาะ ถ้าให้ดอกป๊อปปี้สีแดงน้องกินนะคะ น้องก็จะตายทันทีเช่นเดียวกันค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ้ามหยุดโอ้ไม่
เนี่ยน้องก็จะ drop ขนมาให้เรานะ
โอ้น่าสงสารน้องจุง
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น้องกินไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเจ้าแอปเปิลค่ะ ถ้ากินปุ๊บเนี่ยน้องตายปั๊บเลยนะ
โอ้ตัวแย่เลย
สิ่งที่น้องจะกินได้นะคะ คือกระบองเพชรค่ะเอ้ยถ้าเราฆ่าน้องเนี่ยน้องก็จะ drop เนื้อด้วยนะ เนี่ยเราก็จะได้เนื้อมานะคะ เป็นเนื้อสดของชินชิล่านะคะ ต้องเอาไปเผาก่อนเนาะ
อ่าเนื้อกินได้ด้วยเหรอ
ใช่ เนื้อของชินชิล่ากินได้นะ
โอ้ยหน้าตามันน่ารักจะตายเอ้ากินลงได้ไงอ่ะ
แล้วก็น้องเนี่ยจมน้ำนะคะ ก็คือแบบว่าน้องแพ้น้ำเนาะ ถ้าน้องโดนน้ำนะคะ ขนของน้องเนี่ยมันก็จะเปียกน้ำใช่ไหมพอขนของน้องเปียกน้ำเนี่ยน้องก็จะจมน้ำตายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องชินชิล่าเนี่ยโดนน้ำไม่ได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราดูสักพักนะคะ น้องก็จะแบบจมตุ๊บป่องตุ๊บป่องลงไปนะเฮ้ยต้องรอแป๊บนึง เดี๋ยวขนน้องมันจะเปียกชุ่มไปทั้งตัวใช่ไหม
เป็นไงบ้างน้ำเย็นเปล่าสบายไหม
เดี๋ยวน้องก็จะจมน้ำอะนะ
เอาเฮ้ยน้องลงน้ำไม่ขึ้นเลยเอ้าเออแย่แล้วแย่แล้ว
เตรียมรอช่วยชีวิตเลย ไอ้ลากน้องขึ้นมาก่อนเดี๋ยวน้องจมน้ำตายเกือบตุยแล้วไหมล่ะ
โอ้จะตุ้ยแย่แล้ว
<laughs> แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยนะ ดูขนของน้องดีปุกปุยมากเลย แล้วก็ลืมไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะ สิ่งที่น้องจะกินได้ก็คือกระบองเพชรนะคะ แล้วก็ต้นเดชบัตนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าค่ะ น้องกินได้แค่นั้นเนาะ แล้วก็น้องนะคะแบบเป็นสัตว์ที่กระโดดได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะตกจากที่สูงไม่เป็นอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่าตกจากที่สูงเนี่ยน้องก็ไม่เกิด damage กับตัวเองนะคะ
ก็น้องเขามีแอร์แพ็คส่วนตัวสิดูขนนุ่มๆขนาดนี้
ไอ้ใช่ แล้วก็ธรรมชาติของน้องเนี่ยกระโดดสูงอยู่แล้วแหละอย่าลองดันน้องดูนะ ตกลงไปไม่เป็นไรเลยดูดิ
โอ้ลงมาดังดุ๊บเลย
น้องทนความสูงมากอะ <laughs> แต่ถ้าเราเนี่ยดังปึกกันนะเขาเท้าสนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาครับเตาเผากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเผาเนื้อดิบของหนูชินชิล่ากินเนาะ
โอ้โหเปิดพิสดารกันเดี๋ยวก่อนอ้าวมันกินไม่ได้
เราจะเปิดพิสดารหนูชินชิล่า
โอ้ไม่
แต่ว่าในชีวิตจริงเรารักหนูชินชิล่ามากเลยนะ
ห้ามกินนะของจริงอ่ะนี่มันเกม
แต่ว่าเราแบบว่าไม่กล้าเลี้ยงน้องอ่ะ เพราะว่าต้องมีเวลาให้น้องนะคะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงน้องตัวเดียวไม่ได้ต้องเลี้ยงถึงสองตัวนะคะ ถ้าเลี้ยงตัวเดียวน้องจะเป็นโรคซึมเศร้านะ
โอ้ยพี่เคนอยากเลี้ยงมากเลยอ้อมสักห้าตัวก็ยังไหว
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวน้องซน <laughs> น้องเป็นสัตว์ฟันแท้น้องก็จะซนนะนะ ต้องมีพื้นที่ที่ไว้สำหรับเลี้ยงน้องได้เนาะ เพราะว่าถ้าให้น้องอยู่ในกรงตลอดเวลาน้องจะเครียดนะคะ ต้องเอาน้องออกมาเดินเล่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาเลี้ยงในเกมก็พอแล้วแหละ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เลี้ยงในชีวิตจริงไม่ไหว
ตัวอะไรก็ไม่รู้พี่เคนโดไข่มาแล้วเนี่ย <laughs> ไข่ลูกเบ้อเร่อเลย
เอาไข่เก็บไว้ได้
คือมีประโยชน์นะ
มาแล้วมาแล้วเจ้าหนูชิชิล่าเดี๋ยวเราก็จะลากน้องกลับบ้านนะคะ
ไปกลับบ้านไปเจอเพื่อนกันดีกว่าเขาบอกนะเพื่อนเต็มเลย
มาแล้วจ้ามาแล้วเร็วจะค่ำแล้วจะค่ำแล้ว
โอ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้ยต้มเตี้ยมจุงเบย
<laughs> ใครต้มเตรียมพี่เคนเหรอ
อ้อมนั่นแหละ
<laughs> มาเร็วทางนี้ทางนี้
<laughs> ไหนไปดูซิเพื่อนๆโตกันหรือยังแม่
เฮ้ยเราไปแป๊บเดียวเองยังไม่โตหรอกมั้งแล้วมันต้องมีลูกอยู่สองตัวที่มันจะไม่มีวันโตเพราะว่าเราสตาร์ฟอายุมันไว้แล้วอ่ะ
นี่ไงถึงแล้ว โอ้ดีจุงของจริงน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
<laughs> ของจริงมันต้องโตดิแล้วมันต้องแก่ตายอ่ะ
ไปเลยไปเลยจังหวะนี้แหละรีบเข้าเร็วรีบเข้าเร็ว
<laughs> นี่มาแล้วนี่เพื่อนใหม่พาเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วยสี่ตัวนะ
แล้วคราวนี้พวกนายก็จะไม่เหงาแล้วนะดูสิเพื่อนเต็มบ้านเลย
อยู่กันดีๆนะ มันบอกว่ามันไม่เหงาหรอกมนุษย์แค่นี้ก็แออัดอยู่แล้ว
<laughs> อันนี้ก็เยอะเกิน
<laughs> ถ้าเราถือกระบองเพชรนะคะน้องก็จะวิ่งหาเราเลยเนาะล่อล่อล่อน้องให้น้องอยากกินกระบองเพชร
โอ้โหโดนลุมแล้ว
<laughs> นี่ให้เลยนะมันจะได้ออกลูกโอ้โหกินกันใหญ่เลยดูดิหนุบหนับหนุบหนับ <laughs> เอ้ยน่ารักก็ดูดิโอ้ยอยากเลี้ยงสักฝูงนึงอ่ะโอเคตอนนี้น้องก็ออกลูกออกหลานอย่างเยอะแล้วเพาะพันธุ์ไว้ก่อนนะ
อย่างนี้เราต้องมาทำฟาร์มอัตโนมัตินะจะได้เก็บผลได้รัวๆเลยเผื่อไปสร้างบ้านเนาะ
โอ้ขนน้องนุ่มมากเลยเสียดายเนาะขนของน้องเนี่ยเอามาทำเตียงไม่ได้นะถ้าทำเตียงได้เราคงจะแบบนอนไม่ตื่นกันเลยอะ <laughs> กลายเป็นนิทราไปเลยนะโอเคจ้าภารกิจต่อไปของเราเนี่ยก็คือจะไปในโลก The End กันต่อเนาะอันนี้เราจะไปสู้กับ shulker box กันต่อด้วยนะ
อยู่ดีๆนะชินชิล่าน้อยเดี๋ยวไว้มาเยี่ยมใหม่นะ
เฮ้ยพี่เคนดูดิน้องขนนุ่มจังเลยอ่ะอยากนอนหนุนน้องอ่ะอยากให้น้องเป็นหมอนอ่ะ <laughs> อ๋อพี่เคนเราไปกันยังไงดีอ่ะ
แน่นอนเลยเราก็ต้องขี่มังกรไปนะสิ
เฮ้ยพี่เคนไปทำทางไว้บ้างยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วแถมทำที่แจกมังกรมาแล้วด้วยนะ
โอเคถ้างั้นเราก็เดี๋ยวเอามังกรไปดีกว่านะเราขี้เกียจเดินแล้วล่ะ
เพราะเจ้าพวกนี้มันผูกเชือกไว้ไม่ได้ดิถ้าไปถึงแล้วไม่มีที่จอดนะไม่กลับมานะหายเลยนะ
เดี๋ยวเขาก็จะเอาเจ้าเขี้ยวกุดไปนะโอเคพี่เคนพร้อมยัง
นี่ฮะไม่เงี้ยของพี่เคนนี่เลยมังกรสายฟ้า
โอ้โหไหวปะเนี่ย
ไหวดิแค่นี้จิบจีบ
อย่าเพิ่งตกนะ <laughs> ยังอีกไกลโอเคแล้วก็จะบินไปตามสัญลักษณ์ที่เราทำไว้เลยนะ
ตามนั่งร้านไปเลยนะอ้อม รอบนี้ต้นทุนต่ำหน่อยนะของมันแพงนะ
<laughs>
<laughs> เอานั่งร้านไปก็พอนะ
เอานั่งร้านก็พอเนาะ
เห็นชัดด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันก็สูงดีนะดีกว่าทำอย่างอื่นอะนะ
โอ้โหแต่มังกรบินเร็วเกินโอ้โหโหลดแมปไปทันโอ้โหแหลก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 
อ๋อแหลกแหลกอ๋อแทบจะแหลกอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยมังกรก็เร็วเกินบินช้าๆหน่อยน้อง
เอ้ยมังกรมันก็ต้องบินไวดิมังกรบ้านใครเขาบินช้ากันมั่งอะโอเคถึงแล้วจ้าเตรียมตัว landing
รอด้วย
รอไม่ได้แล้วมันเบรกไม่อยู่ แล้วเข้าพี่เคนถึงไหนแล้ว
อะไรจะเครื่องแรงขนาดนั้น
นี่เขามาถึงแล้วนะเดี๋ยวเขารออยู่แถวนี้อ๋อพี่เคนมาถึงยังอ่ะโอ้พี่เคนเนี่ยชักช้าจริงๆเลย
มาแล้วมาแล้วเกือบแล้วนี่เลี้ยวตรงนี้นิดเดียว
ไม่ทันกินเลยนะพี่เคนเนี่ยแล้วกินรอบวงเลย
<laughs> ใจเย็นกัน
เนี่ยเขามาถึงแล้วเนี่ย
มาช้าๆได้พาเล่นงามรู้จักว่า
โอ้หลับไปหลายตื่นแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ช้าเกินนะ <laughs> มาแล้วเดี๋ยวดิมันกระตุกกระตุกกระตุกจุงเบย
ไหนอยู่ไหนละ อย่าบอกนะว่าหลงทางเนี่ย
นี่ไงไม่หลงหรอกโหระดับไหนแล้วนี่สร้างกับมือเลยนะเนี่ย
อย่างกับแมลงปองั้นน่ะ
ชเว ฟมาแล้ว
นึกว่าขี่แมงปอยักษ์มาเนี่ย อ่ะเขาเข้าไปจอยกันนะ
จอดแป๊บโอ้โหพอดีรูเลยอยู่ดีๆนะเด็กๆเดี๋ยวมารับนะ
ไปพี่เคน เดี๋ยวข้ามกันให้เขาอยู่ในนี้แล้วแหละเดี๋ยวค่อยมารับเขาขากลับแล้วกันนะเร็วนี่นี่ทางลงอยู่ตรงนี้
แล้วอย่าให้รู้เราว่าแอบไปเที่ยวนะ
โอ้ยไม่ได้ไปเที่ยวหรอกมันไปแล้วไม่กลับมาเลย
เอาเฮ้ยว้าวไม่ตกอ่ะ
<laughs> อุ้ยเกือบตายไปนั่นน่ะ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ว่าลงน้ำมานะ
ลงยังไงเนี่ยให้โดนพื้นเนี่ย
น่าดิ <laughs> งงตัวเองเหมือนกัน
อุตส่าห์มีน้ำให้เราเนี่ย
ดีไม่ตุยตรงนี้นะอายเขาแย่เลย
ไปก่อนแล้วเฮ้ยอยู่ไหนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวหลงทาง
มาแล้วมาแล้วกินข้าวอยู่แล้วแป๊บ
เดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
ยาฮูจะเวฟมาแล้วเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยพัง
อ้าวทำไมน้ำร้านพังอ่ะ
นั่งร้านพังตัวพี่เคนหนักเปล่า
อาจีไม่ใช่ละอ้อมแล้วนะ
เดี๋ยวเขาต่อให้ใหม่แป๊บนึง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาเผลอไปทุบมันหรือเปล่าเนี่ยเออเดี๋ยวชึบฟึบฟึบขึ้นมาแล้วพี่เคนออกมาแล้ว
ไปด้วย
มาเร็ว
โอ้ติดหัวติดหัวนี่เลยทางด่วน <laughs> แค่นี้เราก็ไม่ต้องผ่านเจ้าพวก Enderman แล้ว
ระวังตุยเย่นะพี่เคนค่อยๆไปนะ
ชีวิตดีดี
ไปเลยกันไปเลย
ไปแล้วนะ
ไปกันเลย
แล้วรีบตามมานะชเวฟฟึบ
โอเคไปได้สักทีนะ
มายังไง
เราก็ไปมั่งดิเดี๋ยวดิใจเย็นๆดิ
โอ้โหอ้าวมาแล้วมาเลย Enderman เต็มเลยโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเอาน้องนางฟ้ามาช่วยงานด้วย
ดูดิมังกรเต็มเลยอ้อมโอ้โหตายแล้ว
นี่มันตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ
น่าดิ
เฮ้ยด้วยเขี้ยวกุดดี <laughs> มันสลัดเกล็ดสีดำให้เขาด้วยแหละ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยต้องระวังหน่อย Enderman มันเยอะแถวเนี้ยอุ้ยมันเหมือนปราสาทบอสเลยล่ะ
เฮ้ยปราสาทอะไรนะโอ้มีปราสาทเขาคู่ด้วยเหรอ
แต่ว่าวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะสู้นะเพราะว่าเรามีแบบภารกิจอื่นที่เราตั้งใจจะมาก่อนอะนะ
โอ้โหถ้านั่นเป็นปราสาทบอสแล้วก็ถ้าทางมันต้องโหดแน่ๆเลยดูปราสาทมันดิ
เขาจะไปเอาปีกมังกรกับหัวมังกรมากันโอ้โหดูดิเฮ้ยนี่มันประติมากรรมอะไรเนี่ย
มีตั้งหลายปราสาทเนี่ย
โอ้โหดูดินี่มันสิ่งปลูกสร้างอะไรเนี่ย
ล่างข้างล่างลงไปจะได้ขึ้นมาไหมเนี่ย
โอ้เราไม่น่าจะรอดนะเนี่ยเฮ้ยเจ้าหมาน้ำ
อุ้ยน่ารักเชียวไม่เจอกันตั้งนานโอ้โหตุ้ยมุ้ยน่าดูเลย
เหมือนหนอนเลยเหมือนหนอนยักษ์เลยอ่ะเดี๋ยวเก็บดอกเชอร์ลอตไปด้วยละกันเนาะไหนๆก็มาแล้วนะเอาไปสักหน่อยเดี๋ยวจะลืมนะว่าไม่ได้มาเนี่ย
โอ้โหแต่ไอ้ Enderman นี่มันเป็นกขอคอพี่เคนเหลือเกิน
ก็อย่าไปมองหน้ามันดิ
ไม่ทันได้มองเลยมันมาหาเรื่องพี่เคนตลอดเลยอ่ะ
มองหน้าหาเรื่องเหรออะไรประมาณเนี้ย
มันมาหาเรื่องพี่เคนก่อนนะเนี่ย
มันชอบหาเรื่องเราตลอดเลยเนาะ
น่าเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแถวนี้มังกรเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย Enderman บ้าน้อยเนี่ยนี่แน่
จัดไปพี่เคนจัดเลย
โอ้ยมันมาจัดพี่เคนอยู่
จัดไปสักสองสามดอก <laughs> นี่เดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวจะลืมเก็บ
มาอีกตัวเนี่ย
เดี๋ยวจะมาอีกตัวนะพี่เคน
โอ้ยน้ำตาจะไหลไม่ต้องหมาแล้ว
มันพาพรรคพวกมาลุมอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนกันพอดี
อุ้ยอารมณ์เปล่าเปลี่ยวปะเนี่ย
ถ้าเห็นจะหมดบอกนะพี่เคนเอามาอีก
โอ้หัวร้อนหัวร้อนโอ้มองหน้านิดนึงไม่ได้เลยหัวร้อนน่าดูเลยพวก Enderman เนี่ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนั่นไงปราสาทอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเมื่อยมากเลยเมื่อยขามากๆเลยอ่ะ
ดูสิเรืออยู่ตรงนี้นี่เองว่าโชคดีจุง
จริงๆแล้วเมื่อยนิ้วนะ <laughs> เอาใช้นิ้วบังคับ <laughs> เฮ้ยพี่เคนเจอแล้วเรือเรือดีเอ็น
อยู่เตี้ยดีด้วยเนาะไม่สูงมากอ่ะ
เฮ้ยระวังตัวนะมีสลามอยู่ด้วย
อ้าวสลามมาแล้วเหรอ
ไอ้เจ้าสลามสีม่วงๆอ่ะ
เฮ้ย
มันตีแรงน่าดูเลยนะและมันเลียนแบบอาวุธเราได้ด้วย
จริงดิ อ๋อไอตัวที่มันโดอาวุธกับชุดเกราะเราไปได้นะอุ้ย
ใช่มันเลียนแบบอาวุธของเราอ่ะ
แล้วชุดเกราะเรานี่ก็ถึกถึกแล้วดาบก็ตีแรงด้วยนะ
แล้วมันก็ย้อนกลับมาตีเราอ่ะอย่างแรงเลยอ่ะ
โอ้โหงานงอกกันไหมล่ะ
เขาจำไม่ลืมเลยอ่ะ <laughs> นั่นไงพูดยังไม่ทันขัดคำมันมาแล้ว
มาแล้วล่วงมาแล้วโอ้โหพุ่งเร็วด้วยเอ้ยมันเอาดาบไปแล้ว
โอ้ดิ มันเอาดาบเขาไปอ่ะเฮ้ยมันเลียนแบบดาบเขาอ่ะ
โอ้ยยังดีไม่ทันกับเกาะไปอ่ะ
ดีเนี่ยน้องแฟรี่คอยช่วยฮิวอยู่อ่ะ
นี่ก็โหดเกิน
เราต้องระวัง shulker box ด้วยนะวันนี้ต้องการ shulker box นะโอ้โหตีแรงน่าดูเลยสลามอ่ะ
เยอะเกิน
อยากได้กล่องอ่ะอยากได้เศษกล่องที่มันแบบเก็บของขึ้นย้ายได้อะนะโอเคเรียบร้อยละไอตัวข้างล่างสองตัวมองเท่งไปละเพราะว่าสลามอ่ะมันน่ากลัวกว่า shulker box เยอะเลยนะ
น่าดิพี่เคนก็ว่างั้นแหละมันขัดขวางการฟาร์มของเรามากเลยนะเนี่ย
<laughs> โอ้ยเจออีกแล้วขอบอกว่าเยอะเยอะ
แล้วเผลอแป๊บเดียวโอ้โหเลือดมันซวบๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะดูดิแล้วยังมี shulker box อีกอ่ะลอยแล้ว
เอาอ้อมไปไหนแล้ว ลาพี่เคนด้วย
ลอยละลิ้วแล้วจะไปฝั่งขานูแล้วช่วยเสิร์ฟหน่อยแล้ว
หาจริงดิ
เสิร์ฟหน่อย
จะไปอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> จะไปแบบนี้นี่แหละ
โอ้โหทางด่วนนะ
ใช่ไปแบบนี้แหละเสิร์ฟลอยไปเลย
อะไรจะรีบปานฉะนั้น
ไม่ได้รีบแต่แบบขี้เกียจรอแล้วอ่ะเออถ้ารีบไปมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเฮ้ยอยู่ตรงริมพอดีเลย
แนะนำให้มาเมื่อวันซืนนะ
เฮ้ยไม่ค่อยจะ drop เศษ shulker box เลยอ่ะ
โอ้ก็อ้อมมาดวงเกลือดิ
รู้สึกว่าปีกมันอยู่ข้างหลังอะเปล่าอ๋อนี่ยาเราเก็บยาไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็อืมอยู่ไหนล่ะ
ยังไงบ้างข้างในมีของดีๆเปล่า
เอ้ยนี่ นี่พี่เคนเฮ้ยเดี๋ยวสลามมันมากวนเขา
โอ้โห เยอะเยอะโอ้พี่เคนลอยแล้ว
นี่ไงเจอแล้วกล่องเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฝ้าอยู่แถวนี้เลยเหรอ
เอ้ยอ้ามช่วยพี่เคนด้วย shulker box อย่างเยอะเลย
เฮ้ยอย่างเขาก็จะไม่รอดเนี่ย
ว้าลอยตุ๊บปองแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแต่ว่ามีปีกไงเฮ้ยมี shovel เพชรเหรอเฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้
มาช่วยพี่เคนกันจะตายแล้วโอ้ลอยแล้วลอยแล้ว
ทิ้งอะไรดีเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะยามาเยอะของเต็มตัวเลยอะแต่ว่าของมันจำเป็นต้องใช้ไงนี่ปีกเฮ้ยเก็บปีกก่อนได้ปีกแล้วพี่เคน
เย้ชิโย
โอเคตอนนี้เราก็มีปีกอะนะ เฮ้ยแต่ว่าเรามีมังกรอยู่แล้วอ่ะก็เก็บปีกไปเผื่อๆนะเผื่ออยากบินเองไม่ต้องอาศัยมังกรนะเนาะนี่พี่เคนถึงไหนแล้วอ่ะอยู่แถวไหนแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ยกำลังลอยแล้วเนี่ย
ยังรอดอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ <laughs> ยังไม่ตาย
<laughs> ยังอยู่ใช่เปล่า
ทำไมแช่งกันอย่างนั้น
ก็เห็นเงียบๆไปอ่ะ
โอ้ยยังอยู่เจอตะจุยแล้ว
อ๋อจะตุยแล้วใช่ปะเดี๋ยวเก็บหัวมังกรกันนะตอนนี้ยังไม่เสร็จภารกิจดีอะนะ
กรุณารีบมาเลยนะครับ
เอาหัวมังกรร่วง
เอาเฮ้ยอดเปล่าอ่ะ
เฮ้ยต้องลงไปเอาพอดีเลยหมดพอดีเลยโอเคได้หัวมังกรมาแล้วพี่เคนเอาล่ะเราพร้อมลุยแล้วอยากได้เศษของ shulker box กันนะ
เย้เชโยพี่เคนได้มาอันนึงแล้วนะ
เฮ้ยต้องกินยาเพิ่มก่อนไว้ใจไม่ได้เจ้าสลามเนี่ยมันเยอะเคมียา slow falling ไม่กลัวละ
ที่ไว้ใจไม่ได้อ้อมนะฮะ
เฮ้ยเขาไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ยพี่เคนข้างบนมีอีกนะเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ยก็เนี่ยพี่เคนรออยู่กับมันเนี่ย <laughs> มีมังกรมังกร
เฮ้ยมากัดพี่เคนด้วยนะระวัง
โอ้ยแย่แล้ว
ตามกัดพี่เคนไม่เลิกเลยอ่ะ
ดูดิ มันยิงพี่เคนรัวๆเลยอ่ะ
มันพาพักพวกมาลุมอ่ะเฮ้ยข้างล่างก็มีเฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจมาได้ไงเนี่ย
อู้จิตใจทำด้วยอะไร
อุ้ยได้มาหลายอันกันเนี่ยเออต้องขึ้นไปข้างบนอุ้ยอุปสรรคน่าดูเลยแต่ต้องตามเก็บกล่องต่อนะมันน่าจะมีกล่องอื่นให้เราเก็บเปล่าเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
เป็นไงบ้างเจอของดีป่ะ
เฮ้ยไม่รู้ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอเดินไปดูก่อนละกันนะเฮ้ยปกป้องเขาด้วยพี่เคน
ปกป้องอะไรล่ะพี่เคนจะเอาตัวไม่รอดแล้วเนี่ย
ไหนดูดิอ๋อกล่องนี้ต้องเก็บไปเก็บสะสมไว้ก่อนนี่เจอแล้วเพชรตั้งเจ็ดเม็ดน่ะโอ้มีชุดเกราะเพชรด้วยล่ะเฮ้ยแต่ว่าตัวเขามันจะเต็มมาดิไม่เป็นไรอันไหนพอเก็บได้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ
ส่งมาข้างล่างเลยพี่เคนรอเก็บอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เยอะป่ะ
เฮ้ยเขาทุบทั้งกล่องเลยเขาอยากได้กล่องกลับไปด้วยอ่ะ
เอาเฮ้ย <laughs>
เดี๋ยวเขาทุบลงไปข้างล่างพี่เคนไปเก็บให้หน่อยนะ
โอ้โหเอาลงมาเร็วเอาลงมาเร็วทุบลงมาเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยอ้อมเลยไปข้างนอกแล้วเดี๋ยว
ตกลงไปแล้วอ่ะพี่เคนลองไปเก็บให้หน่อยดิ
เอาเฮ้ย ตกหน้าต่างเฉยเดี๋ยวโอ้ไม่
ลองไปเก็บเลยนะแล้วก็ขึ้นมาเก็บกล่องให้ด้วยเด้อ
โอ้โหกระจายกุ่นเลย
เออมาขึ้นไปข้างบนต่อดีกว่าเนาะที่เหลือให้พี่เคนกลับมาเก็บนะโอ้นี่ไงเจอเพิ่มแล้วโอ้โหบูเปิดก่อนโอ้โห
เป็นไงบ้างเจอดีๆป่ะ
เฮ้ยมันกระโดดชนเลยอ่ะมันพุ่งชนเลยอ่ะ
สลามใช่ป่ะโอ้ยมันโหดมากเลยเมื่อกี้พี่เคนโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยอ่ะ
ใช่ มันเลียนแบบเราด้วยอ่ะดูดิ
นั่นดิมันเอามาขโมยอาวุธเราไปอ่ะ
โอ้ย อย่างโหดเลยอ่ะเฮ้ยมันลอกเลียนแบบเรา <laughs> มันเลียนแบบอาวุธเราอ่ะ
กูใจร้ายจุง
<laughs> ไม่ค่อย drop เลยเนาะเฮ้ย shulker box เฮ้ยขอเศษ shulker box ไปดิโหนายขี้เหนียวอ่ะมันไม่ยอม drop เลยอ่ะดูดิฆ่าตายไปตั้งหลายตัวแล้วอ่ะแทบจะไม่ drop เลยอ่ะเฮ้ยได้มาอีกอันหนึ่งละ
พี่เคนว่านะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ shulker box ไม่ยอม drop นะปัญหาคือไอ้สลามนะดิมันมาขัดจังหวะการฟาร์มของเราจังเลยเนี่ย
โอ้ยมันตามไปทุกที่แล้วเขาบอกว่ามันเยอะเลยนะมันอยู่รวมตัวกันเป็นฝูงอ่ะ
เดี๋ยวเผลอหาวนะอ้อมหลับตาหาวทีเดียวนะตุ้ยเย่เลยนะ
เราเผลอไม่ได้เลยนะมันแบบมาโจมตีเลยมันลุมเลยอ่ะอุ้ยใส่ปีกกันดีกว่าเฮ้ยนี่เขาเจออีกแล้ว shulker box เฮ้ยแล้วก็พัดมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอุ้ยสลามอย่างเยอะนี่เจ้า shulker box เฮ้ย drop หน่อยดิโอ้ โอ้ล่วงล่วงโอ้มันล่วงลงไปแล้วสลามอ่ะ
ฮะตัวเย่แล้วเหรอ
ยังสลามอ่ะตุยเย่
อ้าวเหรอ <laughs> ว่าแย่จุง
ไอ้เจ้าชักกระบอกนี่ชอบ warp หนีจังเลยเนี่ยไม่เจอแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งปิดกล่องเด้เอ้ยเปิดกล่องมาก่อน <laughs> ปิดกล่องแล้วมันยิงไม่เข้าเข้าใจไหมเอ้ยได้แล้วเอาเฮ้ยมัน drop ปะเนี่ยไม่ drop หรอ
โอ้โหข้างล่างอ้ำ
โอ้ยเสียเที่ยวจริงๆเลยเนี่ย
สลามเต็มเลยมาจากไหนกันเนี่ย
เฮ้ยสู้ไปก่อนตอนนี้ไม่ว่างตอนนี้ต้องยิงชักกระบอกอยู่
อุ้ยอย่าได้เข้าใกล้มันเชียวนะมันลุมเลยอะ
เฮ้ยมันล่วงแล้วเฮ้ยมันล่วงลงไปข้างล่างชิ้นนึงแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยอ้ำระวังนะข้างล่างกับสลามเต็มเลย
ขอต้องลงไปเก็บโอ้โหโอ้โอ้ยแม่เจ้าโอ้โหเฮ้ยสลามเยอะมาก
กองนั้นถึงตายแล้วบอกเลยอ้ำ
โอ้พุ่งเร็วด้วย
รีบหนีแล้ว
โอ้มีแม่พุ่งชนจริงเนี่ยดูดิโอ้โหมาด้วยความเร็วสูงอือเฮ้ย
ว้าดีจุง
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยังไม่ทันเลยอ่ะดูดิเล็งไม่ถูกเลยอ่ะแล้วมันก็แบบว่ากระโดดกระดงกระเด้งอ่ะดูดิไม่ตายอ่ะเอ้ย
มันอยากให้เราเป็นเพื่อนสลามมันหรือเปล่าวะ
แต่เราลอยได้นะน้อง
เฮ้ยโดของกันโดของกัน <laughs> เลเวลฟรีด้วย
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่เคนเฮ้ยมันอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
อันเนี้ยพี่เคนให้เอาไปพี่เคนได้มาอันนึงนะเนี่ย
โหตั้งอันนึงน่ะ
โอ้ยกว่าจะได้สักอันเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะวันนี้
วันนี้เราโชคไม่ค่อยดีเลยเนาะ
ปกติเวลาเรามาได้เป็นสิบอันเลยนะทำไมวันนี้มันโหดจุง
ขนาดเรามี looting มันยังไม่ค่อยอยากจะได้เลยดูดิโอเคไม่เป็นไร
โดยเฉพาะสลามนะโอ้ยมันกัดพี่เคนไม่ปล่อยเลย
โอเคไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาค่ะแล้วก็เล่น Survivor ในโลกหรรษาไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ mod เอาชีวิตรอดน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนอยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปอีกแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย